อันนี้คือตั้งใจมาให้นะคะ มันช้าไปไหมแม่ปีใหม่เนี่ย
ไม่เป็นไร ขอบคุณมากๆนะลูกนะขอ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆปังๆค้าขายร่ำรวยนะคะ
จ้า
แล้วก็สุขภาพเนี่ย ตอนนี้ปวดขาเนาะ
ปวด
ยังดีขึ้นไหม
ไม่ดี
<laughs> ขายดีขายดีเพราะว่าไม่ได้นั่งนะคะค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะแม่โอเค
เด็ก นะ ไม่เป็นไร เราไปใส่
แม่ปีนี้อายุแม่เข้าปีเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ปีนี้57
โอ้โห57แล้วอ่ะ
คุณจ้า สายมีใครสั่งแม่ไว้มั่งไหม
บรรยากาศหน้าร้านนะคะ
ขอบคุณครับลูก
นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้ตักอยู่กันที่ตลาดนัดจอมพลปนะคะ ก็ตั้งใจมาหาแม่กำไรเลยนะคะ ซึ่งขออภัยด้วยค่ะมันมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่าตักไปธุระมาเนาะไม่ค่อยว่างเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ค่อยได้อยู่สระบุรีสักเท่าไหร่เนาะก็เดี๋ยววันนี้ตักจะพาไปหาแม่กำไรเนาะคือจริงๆอ่ะมันพ้นเทศกาลปีใหม่ไปแล้วไหมแต่เรามาก็ไม่เป็นไรเนาะเธอ <laughs> นะถือว่าเราได้มาเนาะไปเดี๋ยวเราไปหาแม่กำไรกันดีกว่าไป ตลาดนัดจอมพลปนะคะ เป็นตลาด ทุกวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะคะ ซึ่งเรา ได้ถ่ายแม่กำไรเนี่ย เอาจริงๆโอ้ย2 ปีแล้วมั้งเนาะไป ก็นี่นู่นแม่อยู่นู่นไปข้างหลังเขาเลย ไปค่ะเดี๋ยวเราไปกันนะคะ <laughs> ไป ขายดีไหมคะ ขายดีไหมคะ <laughs> เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม นะคะ
20 จ้า
อันนี้จะหมดหรือยังแม่
หมด
หมดแล้ว ผู้ชมนะคะหมดแล้ว <laughs> ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่นะคะ
<laughs>
เดี๋ยวเรารอแม่ วันนี้มาแบบค่ำมืดมากเลยนะคะ
ไปไหนมาลูก
ไปคลินิกมา ไม่ค่อยอยู่สระบุรีด้วย ที่จริงอาจจะเข้ามาหาแม่ตั้งแต่ปีใหม่แล้วแต่ว่าไม่ว่างเลยแม่
อ๋อ
เดี๋ยวรอค่ะรอ
แป๊บนะลูกนะ
ค่ะ หมดแล้วนะเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเกลี้ยงเลยอ่ะ เกลี้ยงเลย จริงๆขายดิบขายดีค่ะ แต่น้ำพริกกะปิยังเหลืออยู่นะสองสามห่อ
พริกกะปิทำเยอะ
น้ำกะปิเปล่าๆแม่ก็ขาย
ขาย
แม่ อันนี้คือตั้งใจมาให้นะคะมันช้าไปไหมแม่ปีใหม่เนี่ย
โอ้ ไม่เป็นไรแล้ว ขอบคุณมากๆแล้วลูกนะขอ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆปังๆค้าขายร่ำรวยนะคะแล้วก็สุขภาพเนี่ยตอนนี้ปวดขาเนาะ
จ้า ปวด
ยังดีขึ้นไหม
ไม่ดี
<laughs> ขายดีขายดีเพราะว่าไม่ได้นั่งนะคะค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะแม่ <laughs> โอเค
เด็ก แม่ขอให้หนูสองคนนะลูกนะเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะแล้วก็มีคน
ค่ะ ค่ะสาธุ
ติดตามหลักล้านขึ้นไปนะลูกนะ
ค่ะก็แม่ตอนนี้ช่องหลักหนูปิวเนาะก็ FC ฝาก FC ไปติดตามช่องใหม่
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาลูก
<laughs> เดี๋ยวก็มาใช่ไหมแม่โอเครออยู่รอกู้อยู่
เดี๋ยวก็มาไม่ต้องไปกลัวเดี๋ยวก็มา
ค่ะโอเค
<laughs> ขอบคุณมากๆลูก
ค่ะแม่มาลูกค้ามาแล้วเร็วเร็วรีบทำเลย
แล้วแต่ไม่ทัน
<laughs> เอาจริงๆเราถ่ายมากับแม่เนี่ยได้แม่2 ปีแล้วมั้งเนี่ยแม่
ใช่ใช่
ใช่ไหม
นานแล้วหนูว่าถ่ายกับแม่มา
นานแล้วนานแล้วไม่มีที่จะวางเลยแม่เอา
ใช่ อยากโทรด้วย
<laughs>
<laughs>
ไปคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปชมสักเนี่ยนี่แหละเหลือหน้าเดียวชะอมนะคะเดี๋ยวเราพาไปชมกัน
ใช่ใช่
ตอนนี้ยังไม่ทุ่มเลยนะเนี่ย
<laughs> ยังไม่ทุ่มเลยหมดแล้ว
จ้าต้องรอหน่อยนะต้องรอหน่อยนะ
อีกหลายอีกนานใช่ไหม
อีกสองเตา
สั่งไว้ได้ไหม
ขี้ไม้ จ้ะ
อันนี้นะสุดท้ายแล้ว ก็ยังอยู่2 วันเนาะแม่เนาะ
จ้า
วันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะคะ
จ้า
ไม่ได้เข้ามานานเลยค่ะคุณผู้ชม
ยังอยู่เหมือนเดิมลูก
ยังอยู่เหมือนเดิม หน้าก็ เท่าเดิมเนาะแม่เนาะยังไม่มีอะไรใช่ไหมคะ10 หน้า
จ้า ตอนนี้
มีอะไรไหมแม่
แล้วแต่จะได้เพราะว่าตอนเนี้ยมันผักมันไม่ค่อยมีแล้วเนาะ
อ๋อแล้วแต่จะได้มาอีก อืม
เจออะไรเอาก่อนเลย
ช่วงนี้ชะอมแพงไหมล่ะแม่
40
โอ้ แพงอยู่ค่ะ
ของหนูชะอม5ไม้ แล้วก็ยอดมะพร้าว2
ลูกค้าสั่งไว้นะคะเกลี้ยงเลยค่ะคุณผู้ชมดูดิขายดีมากเกลี้ยงเลย
น้ำพริก1 นะ นี่นะลูกนะ
ล่อนี้มีอะไรเนี่ยอันเนี้ยมีอะไรนะแม่เนี่ย
หมดแล้ว
มันคืออะไรมะเขือยาวแน่เลยโอ
มะเขือยาว มะเขือยาวม่วง
้ ขายดิบขายดีค่ะน้ำพริกกะปิเหลือเท่านั้นเลยค่ะ
7 8 9
ดูแบบเสียงแหบๆเหมือนจะไม่ค่อยสบายนะแม่ ใช่ไหมเนี่ยได้พักได้ผ่อนบ้างไหมเนี่ย
ก็ 90 บาทไอ้อะดิ
โอ้ไอลูกค้าสั่งหรือยังคะ
เอาอันนี้สองไม้อ่ะ
ส่งไม้ได้เลยค่ะ
เอาน้ำพริกกลางจ้ะ
ได้
เสียงแหบเสียงแห้งเลยนะคะแม่กำไร <laughs> ไม่ได้หยุดไม่ได้พักได้ผ่อนเลย
ใช่ โอ้โห น้ำพริกถุงเหรอลูก อีตอนรับมาอีตอนมาใหม่ๆมันก็เต่งตึง ย้ายไปย้ายมาเหี่ยวหมดเลย
<laughs>
ขอบคุณจ้า
แม่แล้วตอนนี้มีที่เพิ่มเติมที่ขายหรือเปล่าที่ไปขายที่ใหม่ๆอ่ะ
ตอนปวดขาหมอให้หยุดเดินไกล
อ๋อปวดขาหมออยู่พักพักพักบ้างหนูว่านะ
หมอให้หยุดเดินไกลกับยืนนาน2 อาทิตย์ยังไม่ได้หยุดเล้ย
โอ ยังไม่ได้หยุดเลย
เขาหาไปเข้างานมาลูก
โอ้โห ยังจะไปขายงานมาอีกนะเนี่ย
เขาหาไป
อ๋อเขาหาไปก็เลยไปกับเขา หนูว่าขายตลาดก็ไม่ไหวแล้วนะแม่ขายงาน10 วัน
น้ำพริกกะปิจ้า
น้ำพริกกะปินะคะ
ใส่ปลาทู
ใส่ปลาทูด้วยนะคะลูกค้าอร่อยมากค่ะ
ถุงละ20
ย่าหนูเอาอันเนี้ยสองไม้
รอหน่อยนะลูก
งั้นหนูรอ
จ้า แป๊บหนึ่งนะ
แม่ปีนี้อายุแม่เข้าปีเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ปีนี้57
โอ้โห57แล้วอ่ะ
คุณจ้า
เอาสองไม้ครับ
โชมเหรอลูก
อะไร
รอหน่อยนะลูกนะ
ชะอม ชะอม
รอหน่อยนะลูกนะ
นี่เป็นชะอมนะคะเหลือหน้าสุดท้ายค่ะ
ไม่ได้ตัวไซส์นี้เหรอครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวแฟนไว้ก่อนนะ
กินซะก่อนเดี๋ยวเป็นลม
ไม่เหมาะสำหรับคนเป็นเบาหวาน
<laughs>
ฝั่งนู้นมาป่ะ
มา
<laughs> ชะอมวันหนึ่งแม่ใช้ช่วงนี้กี่โลอะแม่
ตอนนี้เยอะลูก
เยอะเลยใช่ไหมคะเพราะว่าแบบเป็น
ตอนนี้เยอะนะ
signature ที่ลูกค้าที่ต้องแบบเอาเลย
ยิ่งชะอมแพงอ่ะแม่ยิ่งใช้เยอะไม่เหมือนตอนชะอมถูกนะ
โอ้โห
ไม่หรอวันไม่ได้ไปเหรอ
ไม่สบายลุง สายมีใครสั่งแม่ไว้มั่งไหม
บรรยากาศหน้าร้านนะคะ
ขอบคุณครับลูก จริงนะ ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ใส่ซอสไหม เอาน้ำพริกนะ
ขายดีค่ะเสียงแหบเสียงแห้งเลยค่ะ แม่อันนี้คือ ยังเหลืออยู่นะเนี่ยแต่ไม่มีไข่แล้ว
ไข่ไม่อยู่แล้วลูก
<laughs>
40 บาท
มีเจ้าของยังคะ
มาได้ จำไม่ได้ว่าใครสั่งไว้น้ำพริก
จำไม่ได้เลยว่าใครสั่ง
อันนี้กี่ไม้
สองไม้จ้ะ ถ้าไม่มีก็เอาสามเลยก็ได้
จ้า
ค่ะ
อ๋อ
คุณผู้ชมขายดีมากเลยนะคะก็วันนี้ตั๊กได้มีโอกาสมาหาแม่กำไรเนาะก็เอาแบบ
โอนได้ ได้พร้อมเพย์เบอร์โทร
ของเล็กน้อยมาให้นะคะก็
จ้า
ถือว่า ตั๊กเนี่ย คือตั๊กเนี่ยอยู่กับขายแม่กำไรประมาณ2 ปีได้แล้วนะตั้งแต่ทำช่องมาเลยนะคะ
สั่งไว้กี่ไม้ลูก เหรอ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวยาย ลืมน่ะยังคิดยังคุยกันอยู่เนี่ย
ก็วันนี้ แม่ขายดีมากๆเลยนะเดี๋ยวตั๊กต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะฝากกด
เดี๋ยวได้ตังค์ด้วยนะลูกโทษทีนะลูก
ติดตามเพจใหม่ตั๊กด้วยนะคะ Suthisa Channel แฟนเพจนะคะช่องหลักเนี่ยตอนนี้กำลังกู้คืนเนาะไปก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจกับตั๊กด้วยฝากคลิปวิดีโอสวัสดีค่ะ
50 บาทลูก 50 บาท
ขายดีมากเลย <chuckles>